สวัสดีค่ะ พบกับทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวิดีโอสอนทำผมกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เห็นแต่งตัวแบบว่าค่ะโปรโปรนิดนึงจริงไม่ได้โปรนะคะ ก็เป็นเป็น cocktail dress นะคะสำหรับไปออกงาน วันนี้หัวข้อในการทำผมของเราก็คือ การทำผมด้วยตัวเองง่ายๆ เพื่อที่จะไปใช้ในงานปาร์ตี้หรืองานสังสรรค์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้ทรายก็แต่งตัวเต็มยศนะคะ มีแบบว่าเป็นเดรสอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีแบบว่าแต่งหน้าจัดเต็มมากๆนะคะ ดูแบบ อย่างเงี้ย ดูแบบว่าอยากจะให้เซ็กซี่นิดนึงนะคะ ธีมที่ทรายต้องการเนี่ยก็คืออยากจะ ลองเป็นสาวเซ็กซี่ดูบ้างนะคะ ก็ก็ลองแต่งหน้าให้มันเซ็กซี่แล้ว ทีนี้ก็เสื้อผ้าอะไรก็ดูเซ็กซี่แล้ว แต่ว่าก็เหลือผมนี่แหละค่ะที่ยังไม่เซ็กซี่นะคะ เพราะว่าก็เป็นทรงตรงๆธรรมดาทุกวันทุกวันที่สระผมสะบัดๆมันก็เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็เลยจะมาทำผมแล้วก็ถือโอกาสอัดวิดีโอสอนเพื่อนๆทำผมไปด้วยละกัน ทรงที่วันนี้ทรายจะทำมันเป็นอะไรที่ง่ายง่ายง่ายมากๆเลยค่ะ ก็จะเป็นการม้วนผมแบบ
Okay.
sexy curl นะคะ ก็ จะเป็นลอนหยิกๆหน่อย แล้วก็เพื่อที่จะให้เหมาะแมทช์กับ กับเดรส แล้วก็กับลุคเซ็กซี่เปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูวิธีแล้วก็ทำตามกันไปพร้อมๆกันกับทรายเลยนะคะ ไปเลย เหมือนเดิมนะคะทรายก็ใช้เจ้า LE'SASHA Jumbo Curl แต่ว่าทรายอยากจะให้มันเป็นลอน เป็นลอนแบบว่า sexy curl มันก็ต้องเป็นลอนที่หยิกนิดนึงนะคะ ก็เลยจะใช้เจ้าตัว Jumbo Curl อันเล็กนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยทรายเป็นพวกไม่ต้องการความยุ่งยากในชีวิตนะคะ เหมือนกับทุกคลิปที่ผ่านมา ก็ ดังนั้นเราจะแบ่งผมเป็นแค่สองส่วนพอ คือแบ่งกลางหัว
After he's been hooked, I'd play the one that's on
แค่นี้นะคะ แล้วก็ทำไปทีละข้าง วันนี้นะคะ วิธีม้วนก็จะแปลกนิดนึง เพราะว่าทรายอยากจะให้มันหยิกขึ้นมาถึงด้านบน คือด้วยความที่เราเป็นคนผมยาวอย่างเงี้ย เวลาม้วนผมไป พอมันทบกันเยอะๆ มันจะมันจะได้ถึงประมาณแค่นี้นะคะ ก็อยากจะให้มันขึ้นมาถึงข้างบน ก็จะเริ่มม้วนจากด้านบนก่อน
Poker face, she's got me like nobody. Can't read mine, can't read mine, oh, he can read my poker face. She's got me like nobody. Mm.
นี่นะคะ ข้างหน้าเว้นมันไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยยุ่งกับมันทีหลัง เราจะม้วนจากข้างบนก่อน ใส่ เอ่อ ขอเป็นม้วนออกนะคะวันนี้
Is fun when you're with me. Russian roulette is not
นี่นะคะ ใส่เข้าไป แล้วหมุน ระวัง ระวังตัวด้วย
fun.
<laughs> ระวังจะโดน ความร้อนนิดนึง อ่ะ อย่างนี้
Mm, I get
แบบนี้นะคะ มันจะได้เป็นลอนที่สูงขึ้น
Can't read my
เหมือนเดิมค่ะ ยี่สิบถึงสามสิบวิ
poker face. She's got
อ่า พอปล่อยแล้วมันจะได้
I can't read
curl ที่สูงถึงข้างบนเห็นไหมคะ
my poker.
หยิกมากด้วย
She's got me like.
โอเค
Mm-hmm.
ทีนี้ก็ทำแบบนี้นะคะ เป็นช่อๆไปทั้งหัวเลย
I won't tell you that I love you, kiss or hug you, 'cause I'm bluffing with my muffin. I'm not lying, I'm just stunning with my love blue gunning. Just like a chick in the casino, take your bank before I pay you out. I promise this, check this hand, 'cause I'm marvelous. Can't read my, can't read my, no, he can read my poker face. She's got me like nobody. Can't read my, can't read my, no, he can read my poker face. She's got me like nobody. Can't read my, can't read my, no, he can read my poker face. Can't read my, can't read my, no, he can read my poker face. She's got me like nobody.
นี่นะคะก็เสร็จข้างนึงแล้ว เหลืออีกข้างนึงนะคะ ก็ลุยกันต่อเลย
I wanna hold him like they do in Texas place. Fold and let him hit me, raise it, baby, stay with me. Look and intuition, play the cards with spades to start. And after he's been hooked, I'd play the one that's on his heart. I'll get him hot, show him what I've got. I'll get him hot, show him what I've got. Can't read mine, can't read mine, oh, he can't read my poker face. She's got me like nobody. Can't read mine, can't read mine, oh, he can't read my poker face. She's got me like nobody. Mm-hmm.
เอาละค่ะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วทั้งศีรษะนะคะ ก็จะหยิกย้อยแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวมันจะมีผมปลอยหน้าสองปลอยที่ทรายยังไม่ได้ทำนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอามาม้วนรวมกับของเดิม
And baby, when it's love, it is not wrong, it isn't fine. I'll get him hot, show him what I've got. Mm, I Get him hot, show him what I've got. Can't read my, can't read my, no, he can read my poker face. She's got me like nobody. Can't read my, can't read my, no, he can read my poker face. She's got me like nobody. Mm-hmm. I won't tell you that I love you, kiss or hug you, 'cause I'm bluffing with my muffin. I'm not lying, I'm just stunning with my love blue gunning. Just like a chick in the casino, take your bank before I pay you out. I promise this, check this hand, 'cause I'm marvelous. Can't read my, can't read my, no, he can read.
เอาละค่ะ ทีนี้นะคะเราก็เสร็จทั้งศีรษะแล้ว
Can't read my, can't.
เวลาที่มันไปลงกันอยู่ด้านหลังมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ ทีนี้ทรายจะไม่ปล่อยให้มันเป็นเส้นๆใหญ่ๆอย่างนี้หรอกนะคะ เพราะว่าทรายไม่ชอบ ก็เราก็จะต้องทำการสางกันเหมือนเป็นปกติวิธีของทรายนะคะ คือหลังจากม้วนผมเสร็จแล้วทรายจะสางเพื่อให้มันดูเป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ ก็ใช้นิ้วของเรานี่แหละ สางเลย
All my people in the crowd, grab a partner, take it down.
It's me against the music.
Uh,
ชอบจริงๆเลยเวลาสางผมแล้วมันดูแบบ
Yeah.
come on.
จากที่เป็น ก้อนๆนะคะ ก็จะกลายมาเป็น ผมลอนที่ดู
Uh-huh.
แบบนี้
Are you?
Oh.
And no one cares.
It's whipping my hair, it's pulling my waist.
To hell with stairs.
The sweat is dripping all over my face.
And no one's there.
I'm the only one dancing up in this place.
It's just tonight I'm here.
Feel the beat of the drum, gotta get with that bass. I'm up against the speaker trying to take.
โอเคค่ะ หลังจากสางแล้วเราก็จะได้เกลียวแบบนี้นะคะ ก็เป็น Sexy Curl ของทรายนะคะ แต่ว่าแค่นี้เราก็ยังดูจืดไปเพราะชุดเราก็เป็นสีดำสนิทนะคะ ถึงแม้มันจะมีลูกไม้แซมอยู่บ้างก็ตาม ก็ทรายก็จะใครที่ชอบแบบนี้ก็คือเป็นแบบนี้แล้วก็ออกไปปาร์ตี้หลาๆได้เลยนะคะ แต่ว่าของทรายก็อยากจะเพิ่มอ c เซสซอรี่นิดนึงให้มันดูเป็นทรงผมที่เราตั้งใจทำขึ้นมานะคะ ทรายก็จะสะบัด
How would you like a friendly competition?
สะบัดมัน สะบัดมันนะคะ
Let's take on the song. It's you and me, baby, where the music's time to party all night long.
All night long.
All night long.
สะบัดเสร็จแล้ว
We're almost there.
I'm feeling it
มีการปาดด้วย
explain.
My soul is bare.
My hips are moving at a rapid pace.
Can you feel it burn?
From the tip of my toes running through my veins.
And now's your turn.
Let me see what you got, don't hesitate.
ปาดให้เป็นอย่างนี้นะคะ ให้ผมมากองอยู่ข้างเดียว
The beat, I wanna get in the zone. I wanna get in
ปาดข้างนี้ดีกว่า
the zone. If you really wanna battle, saddle up and get your rhythm. Tryna hit it, chick in the middle. I'ma take you on. I'ma take you on. I'ma take you on. All my people On the floor, let me see you dance. All my people wanting
จากนั้นทรายจะมี accessory ค่ะ เป็นอย่างนี้ เป็น หนีบๆแบบนี้นะคะ
Let me see you dance. Get on the floor, baby, lose control. Yeah. Just work your body. Uh,
มันเอาไว้
Go. If you wanna party, just grab
ทีนี้เราก็จะได้ผมแบบนี้ค่ะ
We can dance all night long.
เป็นไง ดูเซ็กซี่ขึ้นมานิดนึงไหม ก็เป็นทรงผมออกงานที่แบบว่าใครอยากจะดูแบบว่าเมื่อกี้ที่เราม้วนเสร็จมันก็จะได้ลุคอีกแบบนึง ส่วนพอมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างนี้นะคะ มันก็จะได้ลุคอีกแบบนึง ก็เป็นวิธีทำผมง่ายๆที่ทรายคิดว่าทุกคนทำเองได้ง่ายๆที่บ้านจริงๆ เพราะว่านี่ทรายก็ทำให้ดูจริงๆว่ามันสามารถทำได้นะคะ แล้วก็เป็นทรงที่เราไม่ต้องเสียเงินไปเข้าร้านทำผมก็ทำได้ด้วยนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ครั้งหน้าถ้าทรายมีทรงอะไรที่น่าสนใจจะมาทำให้เพื่อนๆดูอีกก็อย่าลืมติดตามและกด subscribe YouTube Channel ของทรายนะคะ หวังว่าจะมีความสุขแล้วก็สามารถมีผมสวยๆไปเที่ยวไปออกงานไปในทุกโอกาสสำคัญสำคัญในชีวิตง่ายๆโดยไม่ต้องไปเสียเงินทำผมที่ร้านทำผมนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทรายขอไปปาร์ตี้บ้างแล้วล่ะ บ๊ายบายค่ะ
Make the music dance. All my people round and round, party all night long. Come on, Britney, lose control. Watch it take it down.